ออะไรประมาณนั้น
สวัสดีครับคุณออนคุณอ้น ชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ
พูดคุยได้นะครับผมผมอ่านหมดครับ
โอ้ละระบายอีกแล้วไอ้อย่างนี้
ไม่ใช่กระตุยเหรอโอ้ ตายแล้วกระตุย
อ่า
กระตุยน้องรักของพี่กระตุยด่านนี้ใครเอาก็เอาไม่เอา รอบซีนี่ขอนะเนี่ยรอบรอบเนี้ย
เอาเอาคนมึงไปไอ้เหี้ย
อยู่กลางแบบอยู่กลางแบบ
สวยนะขอเลย
ไฟ
ขอเลยครับ
ประสาทละ
กูปั่นและไอ้เหี้ย
ตรงนี้รอไปเล่นได้ปะ
เอ๊ะ
โอ้ยากอยู่ดีถ้าเล่น
เธอจะตีร้อยหรือเปล่า
ได้อยู่ถ้าเล่น
โอ้ไม้สองอันติดเลยว่ะตรงนี้
เออพยายามอย่าพับเพราะงั้นรอบเซฟอะ
จะตีร้อยไหมร้อยเนี่ย
เอา
เป็นเรื่อง
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึนกันทั้งหมดเลย ใจนิ่งหน่อยใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง
เออสปักขวานแดงมาเพี้ย
อยู่ผมอยู่ผม
รู้เรื่อง
เรียบร้อยพี่ดิอ้าวไอ้เหี้ยเป็นคนโดนไล่ละ โอ๊ตโอ๊ตอายุเท่าไหร่นะ
อ๋อโอ๊ต
จะได้เล็กสุด โอ๊ตอายุเท่าไหร่
โดนก่อนทีหนึ่ง
โอ๊ตบอกตึงอยู่อย่าเพิ่งนี่อย่างเงี้ย อุ้ย
พี่ปลาขวานได้ผมไม่ถึง
เปลี่ยนหลังเป็นหนึ่งแอน ถ้าแต่มันไปทีเดียวเราไม่ไปเลยนะขวานแดงจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไปไม่แดงพี่ไม่แดงไม่แดงไม่แดง
ใช่เหรอ อ๋อเทสแล้วเมื่อกี้
ไม่แดงเอาโอเค
ที่มันขวานเล็กใส่ใส่ใช่ไหม
โอ้โห
ร่วงครับผมไม่ใช่ลูกมะม่วงก็ลูกโตๆได้
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย แม่งอยู่ไกลเกิน
ผมวิ่งเข้าบ้านไอ้ชั้นใต้ดินนะครับผมปั่นใต้ดินดีกว่า
ไม่ไม่เข้ามันไม่เข้ามันไม่เข้า มันมีอีโก้ไอ้เหี้ยไม่ก็โซขาวไอ้สัตว์ชัวร์ มาบ้านเล็กชัวร์ทรงนี้
โอ้โหถ้าปั่นตรงนี้เรียบร้อยเลยท่านมา
ช่วยผมทีช่วยผมทีผมจะลงไปเอากับมันอีก
เอาละกูเนียน <laughs> สักพักกูกรีดไอ้เหี้ย
ให้มันเอาผมให้มันเอาผมช่วยผมเลย
ฮ่าไอ้เหี้ยแล้วกูเนียนเนี่ยกูหายไปกับสายลม
<laughs> ปั่นข้างล่างให้นะปั่นข้างล่าง
เฮ้ยเอา
เอ้ยเหี้ยเอางั้นเลยเหรอ
พี่โปเลยเหรอโอ้พี่โปที่เหรอ
งั้นเลยเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โปหนัก พี่โปบอกกูปวดขี้เร็ว
<laughs>
เฮ้ยขวาแดง
เฮ้ยเจ็ดสิบสองตึง
เฮ้ยบล็อกไม้บล็อกไม้ผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออโอเคลมไม้สวยอยู่สวยอยู่
เดินบล็อกไม้เดินบล็อกไม้
อุ้มว่ะอุ้มจริง
สองได้นะไม่ทันนะ
อุ้มจริงก็พับจริง
อ้าว
โอ้โหยัดแน่มัน้
โอ เรียบร้อยไม้ฟรีครับผมไม้ฟรี
มันอยู่ตรงไม้ เออมามามาทีให้มา
ไม้ฟรีหนึ่งแผ่น
เฮ้ยไม้พูดมากไอ้สัส
ไม้ฟรีหนึ่งแผ่นครับผม
มามา
ไม่ได้พี่ไม่
ตอนนี้
อุ้ยโอ้โหเก้าเก้าผม
บอกว่าไม้เซฟอะไม่ใช่ปะ
มันเป็นแผนหรือจะเก้าไว้ทำไมอะ
บอกไม้รอบเซฟกู
วิ่งเหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์นะพี่
ชิวๆรอได้ไม่ต้องรีบดึงหรอกชิวๆมันเฝ้าใช่ปะ
ตาบอดใช่ไหมน่ะ
เออมันตาบอดไม่พอ
ไม่เฝ้า ไม่เฝ้า
มันเฝ้าก็ไม่ต้องรีบดึงเลยมันเฝ้าอ่ะ
กูไปดึงให้ปันเลย ไม่มันไม่เฝ้ามันไม่เฝ้าเดี๋ยวกูดึงได้มันมันวิ่งไปทำบ้านเล็กละ
โอ้ไม่เจอแมส
เอาบ้านเล็กเป็นซ้ายบนก็ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยขอลองดิ้นหนึ่งทีใช่ไหมพี่ปอ น่าจะกลับมานะเฮ้ยตรงนี้แมทเทพนี่หว่า อ่า
ผมโยกพังเลยครับ
อ่า
โยกพัง
อุ้ยโทษมือ
ไอ้เฮียมันขวานใหญ่เลยสัตว์ โทษที่อ่ะ
ผ่อนได้ เรียงง้างซะ
เฮ้ย
ตั้งอยู่ข้างล่างปะ
เอาประตูเทค ประตูเทค
ประตูเท
ประตูเทค
ดูว่ามาไหนตรงนี้โอเคเห็นละ ตรงนั้นแมทเทพไหมเล่นได้
เชี่ย
มีไม้
เอาไหลโอ้มาหมดแล้วเหรอวะ เฮ้
เอ้
ยนึกว่าหมดแล้ว
ยยังก่อนได้หนุ่มยังก่อนได้หนุ่ม
<laughs> ก็มาดิ ไม่พับด้วยตรงนี้บอกให้
ไอ้ไม้บอกให้สักวัน
อะไร
เอ้ยยกขวานยกขวานยกขวานรอ
ไม่พับอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้าเอ้ยโดดจริงได้นะเมื่อกี้มันไม่ได้ยกเลย
อะไรโอ
เอ้ย้เอาตึงเอาตึงเอาตึง
ไม่เป็นนะดิเจอกูหน่อยมึงอ่ะ
เอาอย่างนี้โดนแล้วเนี่ยถ้าไม่พับอ่ะ
เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเข้าที่หน้าดิเข้าที่หน้าดิเออเอ้าซอยตันนี่หว่าเฮียชิบหายละ ซอยตันนี่หว่า
เออนู่นตรงนั้นมีไม้ติดกันเลยนั่นน่ะ เล่นนี้ก็เล่นได้นะ
ลงแล้วป่ะ โอ้โหแม่งขวานใหญ่ เฮ้ยอุ้มว่ะ เฮ้ยได้ว่ะสวยครับ
เอาเลนมาสองไกด์ไอ้เหี้ย
สวยครับ เล่นต่อครับเล่นต่อครับ ไม่เอาครับไม่เอาครับเอาส่งไปครับไม่เอาครับ เอาส่งไป เอาส่งไปครับเอาส่งไป
มันไม่เห็นกู มันไม่เห็นกูไอ้ไหมมันไม่เห็นกูไอ้เหี้ยกูเองไอ้สัส
มาดิมาดิครับมาดิอยากลองอีกทีป่ะมึงเก็บขวานก่อนก็ได้ขวานหมดใช่ป่ะรู้ มึงเก็บก่อนก็ได้ขวานอะ
มันมีไม้อยู่เดี๋ยวกูมองให้ว่ามันหลอกไฟไหม
อะไร โอ้รั่วเลยตัวเนี้ย
หลอกไฟใครอันล่ะ
รั่วปะเนี่ย
ไม่ดักไม่ดักเอ้ย
ฉีกครับผมเบฉีกครับผมโดดจริงครับ โดดจริงครับโดดจริง
โดดจริงแล้วหลังแอนไม่เอานะไหม
โดดจริงครับโดดจริงครับ ไม่ทันครับไม่ทันก็ไม่ไม่ทันครับไม่ทัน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 ครับ
ไม่ทันเลย
ที่จุดครับที่จุดตึงๆครับที่จุดตึงๆครับ ขวานหมดแล้วดิ พี่รู้น้องขวานหมดใช่ป่ะ พี่พับเลยว้า
เลยไม่มีอาวุธใดๆทั้งนั้น
พี่พับเลย บอส
ตรงไปมีไม้พับอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้
เอาหน้าหน้าอยู่แล้วครับโอ้โหช็อตนี้หน้าอยู่แล้วครับช็อตนี้ เจอหน้าอยู่ครับเจอหน้าอยู่แล้วครับตอนนี้ เฮ้ยมีด้วยเหรอโอ้โหมีอยู่เนี่ย หมดแล้ว
มันก็ไม่ค่อยได้ปลานะจากที่ไล่มึง
ยูจัด อ๋อพังพังเหรอพังก็บอดไปไอสัตว์พังไม้เหรอ
เออบอดไปเหี้ย
มันพังมันก็บอดไปน้อง
ข้างหน้ามีไม้อยู่เออตรงนั้นมีไม้อยู่
นะครับได้ครับเออโดนติดครับโดนติดนิดนึง
แต่เราก็ไม่ลงกันได้
ผมแข่งครับผมผมยัดโอ้โหยัดครับอืม ยัดผมเกินยัดผมเกินยัดผมเกิน
ยาวครับ
ยัดผมเกินครับยัดผมเกินครับช็อตนี้มีโฮปแล้วมึงเป็นเรื่อง
ตะวัน
มีครบด้วยมึงเป็นเรื่อง
ถ้ามีโฮปนะ โอ้ยัดเลยโอ้โห
โอ้โหยัดเลยไม่มีโทษใดๆทั้งนั้น
ยัดเลยเหรอครับยัดเลยเหรอครับเอาเกินครับ คนไทยได้กูดูทรงอ่ะ บนพังครับบนไม้เดียวเสียรางวัลนะไม้เดียวเสียรางวัลครับ บนยัดหรอ
เฮ้ยเอานี้ล้มมันอ่ะ
โอ้โหยัดกูเลย
ต้นไม้ไว้ล้มต้นไม้ไว้ต้นไม้ไว้นั่นแหละ
อุ้มครับสองได้ครับ อ๋อ สวยครับสวยครับสวยครับมันฟ้าต่อครับหมดยังมึงอ่ะ
เฮ้ ย
ไปไปไปข้างหน้า
ไปเอาไอ้ไม้ไปเอาไอ้ไม้เอาไอ้ไม้พัง
โอ้
ประตูข้างหน้ามึงเปิดแล้วไหมไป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 เดี๋ยวกูบล็อกให้เอาเลยเฮ้ยอย่าโดนตีฟรีอย่าโดนตีฟรี
เอาผมพังอ่ะ ไปไม่ได้วะ ไปไม่ได้เฮีย
อย่าโดนตีฟรี
อ้าวไปไม่ได้เหรอ
ไอ้ไม้กูอยู่นี่
หายละอ่าฮิวันฮิวันไม่ฮิวันไม่ฮิวันวะไม่ฮิวัน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตีได้อยู่กูว่า
แต่นิดเดียวเอง
อ่า
ตีได้อยู่มา
โอ้โหโดนกูหนักแค่นั้นแหละเอากูอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมทางนี้ไม่ออกอ่ะ
เอา
ไปแล้วพี่ออกแล้วออกแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาได้เอาเลยออกไปก่อนเลย
ไม่ออกไปเลยออกไปเลย
ชิวๆครับชิวๆครับ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นไหม
มันได้ยินหรอกมันโอ้มันไม่ไม่รู้หรอก
รอดแล้วไอ้เหี้ย
มาโยกับผมมาโยกับผมมาโยกับผม
โอเคครับโอเคออกเลยเอาเลย
แบบมือเรียบ
ออกได้ออกเลย
ไปงั้น
เฮ้ยเนียนๆไหมเนียนไหม
ได้ไป
รอรอมันไปรอมันไป
เอามาเติมมาเติมกูไปแล้วมาเติม
เปิดตู้อ่ะโอ้โหมันเติมของเลยเออ
มาเติมของไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
ออกไปประตูนู้นเหรอออกเป็นเรื่องประตูนู้นก็เป็นเรื่องแค่นั้นแหละ คนไทยนะปิงมันดีไง ไม่ใช่คนไทย เอากูเหรอเป็นเรื่องนะเอากูอ่ะ โยกพัง <laughs> ว้า
ไม่โดนไม่โดนยังก่อน
โยกพัง โยกพัง
ไอ้ยังแป๊บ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 
มีอารมณ์อ่ะก็บอกเลย ว่ามีอารมณ์อ่ะ
เฮ้ยอะไร
กูหัวร้อนไอ้เหี้ย
โยกอ่ะ
เนี่ย
จบเกมมาด่าไอ้สัตว์คุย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 ไอ้เหี้ย
โยกพังอ่ะก็บอกเลย ได้ไฮไลท์นะผมบอกให้
เอ๊ะ
คนไหนวะมีมี คนไหน
ไม่มีไอ้เหี้ย
น่าจะคนไทยชื่ออย่างเงี้ย
โอ้ my god โอ player เย็บ <laughs> ไหน skin
นายสกิน
skin เก่าไงกูใส่ skin เก่าไงเก่าแบบเก่าแก่จัดเลยนะ
อ๋อ